ที่เห็นอยู่ในมือพี่นุ้ยตอนนี้นะคะ เชื่อว่าน้องๆหลายคนคงรู้จักกันค่ะ ใช่แล้วค่ะ นี่คือถุงยางอนามัยค่ะ และเมื่อพูดถึงถุงยางอนามัย หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควร แต่เราต้องยอมรับนะคะว่า ในปัจจุบันถุงยางอนามัยเป็นเครื่องมือที่ช่วยลดปัญหาโรคเอดส์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆ รวมถึงปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรได้มากทีเดียวค่ะ และที่สำนักรังสีและเครื่องมือแพทย์ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ได้มีการเก็บรวบรวมผลิตภัณฑ์ถุงยางอนามัย และก่อตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ถุงยางอนามัยขึ้นค่ะ ซึ่งภายในพิพิธภัณฑ์ถุงยางอนามัยจะมีอะไรให้เราได้ศึกษากันบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะนุ้ยก็อยู่ภายในพิพิธภัณฑ์ถุงยางอนามัยแล้วนะคะ และคนที่อยู่ข้างๆในตอนนี้ค่ะ ก็คือพี่วันเพ็ญดวงสว่าง นักฟิสิกส์รังสีปฏิบัติการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่วันเพ็ญค่ะพิพิธภัณฑ์ถุงยางอนามัยแห่งนี้นี่มีมานานหรือยังคะ
ก็เปิดอย่างเป็นทางการนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ค่ะ ก็ประมาณสองปีที่ผ่านมานี้เอง
ค่ะ ใช
นะคะ
่
แต่อยากจะรู้เลยว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยถุงยางอนามัยเนี่ยมีมานานขนาดไหนแล้วคะ
ก็คือมีมานานเป็นพันปีก่อนคริสต์ศักราชนะคะ โดยเริ่มแรกเนี่ยก็จะทำจากถุงผ้าลินิน
ค่ะ อื
แล้วก็ต่อมาก็ใช้ไส้แกะนะคะใช่
ม ไส้แกะเหรอคะ
แล้วก็พัฒนามาเป็นพวกน้ำยางลาเท็กซ์ค่ะ แต่ก็ยังไม่เป็นที่นิยมใช้
อืม ค่ะ
จนจนเมื่อปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบสี่
ค่ะ
นะคะ ก็เกิดโรคระบาดก็คือโรคเอดส์ ก็เลยถึงมีการใช้กันอย่างแพร่หลายมากขึ้นเพื่อป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
อืม ค่ะปัจจุบันนี้ถุงยางอนามัยมีกี่ชนิดหรือว่าทำมาจากวัสดุอะไรบ้างคะ
ในปัจจุบันนะคะก็มีทั้งที่ทำจากยางพาราแล้วก็ยางสังเคราะห์
ค่ะ
ซึ่งคุณภาพก็จะดีขึ้นมาก็คือมีความบางแล้วก็ทนทานมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ ถ้าเกิดว่าคนที่ซื้อไปใช้งานแล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าสำหรับถุงยางอนามัยที่เราซื้อไป
ในท้องตลาดตอนนี้นะคะ ผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าก็ตามนะคะ
ค่ะ
จะต้องส่ง ทดสอบคุณภาพนะคะที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
อืม ค่ะ
ก่อนที่จะไปขึ้นทะเบียนเพื่อจำหน่ายได้ในประเทศไทย ก็จะมีหัวข้อของการทดสอบ ก็จะเป็นความกว้าง ความยาว
อืม
การรั่วซึมน้ำ
ค่ะ
ความดันและปริมาตรขนาดแตก
ค่ะ
แล้วก็การบรรจุปิดผนึกซองย่อยค่ะ
อืม น่าจะมีในส่วนของการทดสอบให้ดูด้วยไหม่คะ
ใช เดี๋ยวเราจะพาไปดูทุกๆรายการทดสอบเลย
โอ้โห ดีเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปดูการทดสอบกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ไปเลยค่ะนี่
ห้องนี้จะเป็นห้องทดสอบความดันและปริมาตรขนาดแตกของถุงยางอนามัย
ค่ะ
ดูความเหนียว ความทน แล้วก็ความยืดตัวของถุงยางอนามัยว่าดีแค่ไหน
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ามันจะแสดงผลให้เราเห็นตรงไหนคะ
ก็จะไปที่ตัวโปรแกรมของเครื่องนะคะ
อ๋อ ที่คอมพิวเตอร์ตัวนี้นะคะ
ใช่
ก็จะมีขึ้นเลยทันที
ก็จะบันทึกค่าค่ะ ถูกต้อง
อืม
อันนี้จะเป็นห้องทดสอบการรั่วซึมน้ำของถุงยางอนามัยนะคะ
ค่ะ
ก็คือสวมถุงยางอนามัยบนหัวทดสอบนี้นะคะ เติมน้ำปริมาตร สามร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร
แล้วเห็นพี่เขามีดีดๆด้วยอะค่ะ
ไล่ฟองอากาศ
แล้วก็ดึงออกมา
เสร็จแล้วก็จะไปกลิ้งบนกระดาษซับสีเพื่อดูว่ามีน้ำซึมออกมาหรือเปล่า
ค่ะ ถ้ามันมีการรั่วซึมนี่เราจะเห็นที่กระดาษเป็นยังไงคะ
จะเป็น หยดน้ำค่ะ
ครบถ้วน เสร็จแล้วก็ผ่านไปนะคะ ตอนนี้นะคะพี่วันเพ็ญก็พาเรามาอยู่ในห้องที่จะดูการทดสอบความยาว ความกว้าง แล้วก็ในการปิดผนึกซองย่อยว่าได้ตามมาตรฐานหรือเปล่านะคะเดี๋ยวดูไปทีละตัวเลยดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นี่คือเรียกว่าอะไรคะ
เป็นแท่งสเกลที่ใช้วัดความยาวของถุงยางอนามัย
ค่ะ ถัดจากความยาวค่ะ
ค่ะ
มาที่อันนี้คือความกว้าง
ค่ะ วางพาดกับบรรทัดเหล็กนะคะ แล้วเราก็อ่านค่าความยาวว่าได้ทั้งหมดกี่มิลลิเมตร
อ๋อ
อันนี้เป็นภาชนะบรรจุปิดใสนะคะ
นี่คืออะไรคะ
ซึ่งเป็นการทดสอบความสมบูรณ์ของการปิดผนึกซองย่อยว่ามีรอยรั่วซึมที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นำถุงยางอนามัยซองนะคะ
ค่ะ
ใส่ไปในโถที่บรรจุน้ำ
ค่ะ
น้ำสี ใช้ตัวตัวอุปกรณ์นี้นะคะ กดทับไว้ให้อยู่ใต้น้ำ
ค่ะ ซองนี้ค่ะ เป็นซองที่ไม่มีรอยรั่วหรือรูรั่วเลยนะคะ ซองเนี่ยจะค่อยๆพองขึ้นเรื่อยๆค่ะ ถือว่าเป็นซองที่มีความสมบูรณ์ในการปิดผนึกนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเป็นซองที่มีรูรั่วค่ะ มันก็จะมีฟองอากาศลอยขึ้นมา ซองจะแฟบจะฟีบลงเรื่อยๆอีกด้วยค่ะ โอ้โห ชัดเจนค่ะน้ำสีส้มเมื่อสักครู่ที่เราใช้ซองวางลงไปนะคะนี่ แสดงว่าซองนี้มีรอยรั่วอย่างแน่นอนค่ะ อยากให้พี่วันเพ็ญแนะนำค่ะในเรื่องของการเลือกซื้อถุงยางอนามัยที่ได้มาตรฐานในการใช้งานค่ะ
ควรเลือกซื้อถุงยางอนามัยที่บรรจุในซองที่ปิดผนึก
ค่ะ
อย่างดี แล้วก็แล้วก็บรรจุในกล่องที่มีเครื่องหมายใบอนุญาต เครื่องมือแพทย์ของอย.แล้วก็ต้องระบุวันเดือนปีที่ผลิต
ค่ะ
วันเดือนปีที่หมดอายุ แล้วก็ล็อตการผลิตให้ทราบด้วย
ค่ะ
ไม่ควรเก็บถุงยางอนามัยเนี่ยนะคะไว้ที่กระเป๋าสตางค์กระเป๋ากางเกง
อืม
เพราะมันจะทำให้เกิดการกดทับ
ค่ะ
ถุงยางอนามัยเสื่อมสภาพ แล้วก็ฉีกขาดได้ง่ายขึ้น
น้องๆ ก็ได้รู้ถึงวิธีการเลือกซื้อถุงยางอนามัยที่ได้มาตรฐานไปแล้ว แต่อย่าลืมนะคะ ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งเมื่อมีเพศสัมพันธ์ โดยเฉพาะวัยรุ่นไม่ว่าชายหรือหญิง ก็สามารถพกถุงยางอนามัยได้ค่ะ อย่าลืมยืดอกพกถุงด้วยนะคะ